ครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับประจำวันศุกร์ที่ 28 นะครับผม ก็สำหรับหุ้นเช้าที่ผ่านมา 3 ประเทศเดสมอเร่หมดนะครับ ก็มารุ้นกันนิเคอิไปเบาๆแล้วกันเนาะสำหรับนิเคอิเปิดบ่ายผมทำตัวเปิดบ่ายที่ บวกนะครับ 63163 ครับ 63163 สำหรับนิเคอิบ่ายเปิดลักษณะ ใกล้เคียงกับตัวเปิดเช้านะครับก็นิเคอิเช้า 2 วันที่ผ่านมาปิดตามตัวเปิดเลยเมื่อวานเปิด 59 ปิด 95 เมื่อเช้าเปิด 91 ปิด 19 นะครับทำไปได้นะครับ เลขเหลือจากกลุ่มตัวเปิดครับ 0478 ครับ 0478 ในบรรดาเลขเหลือ 4 วันที่ผ่านมา มีวันไหนที่ไม่มาไหมมีวันอังคารวันเดียวที่ไม่มา นอกนั้นอย่างน้อยมาวันละ 1 ตัว 2 ตัวตลอดนะครับ ก็ เลขเหลือ 0478 ถ้าไปเทียบตามตารางแล้ว ผมชอบอยู่คู่นึงผมชอบอยู่คู่ของมันก็คือ 8 กับ 0 0 กับ 8 แล้วผมจะเอา 4 ไปมัดเอา 7 ไปมัดนะครับก็ สำหรับที่ผมรันมาประมาณ 8 รอบ 9 รอบสุดท้ายครับสำหรับ 8 ที่ติดต่อกันเลย 6 รอบหลังสุดเนี่ยเด่นผมมาทุกรอบครับรอบปิดนะแล้วก็เจาะไป 6 รอบ นะครับ 6 รอบหลังสุดก็คือเจาะทุกสัปดาห์น่าจะเจาะทุกสัปดาห์ถ้าผมรันไม่ผิดนะครับผมอยากให้สถิติมันเดินต่อส่งท้ายขอให้มาวันนี้ครับขอให้ผมเลือกถูกครับผมขอเลขเหลือ ผมขอเลือกเลขเหลือครับ04 0478 แล้วผมจะเอาไปวินและไปเทียบตามตารางเอาแล้วกันครับสำหรับขารูดขาวิ่งผมชอบ 8 ครับ เนี่ยผมคิดว่า 8 น่าจะมากับ 0 นะครับเนาะถ้าถูกใจตามครับไม่ชอบผ่านครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับ2860ครับ อีกอันนึงก็ชอบ 7 เหมือนกันผมเอา 7 มัดเป็นร้อยเลยกันเอา7 มัดไปไว้ตัวบนเลยกัน4880ครับ แล้วก็6800ครับ แล้วก็78ครับเนาะ78 100มัด7เข้าไปครับ อีกความจะเป็นตัวรองที่ชอบมาผมก็ชอบ 7 ถ้าใครชอบชุด 7 นะครับชุด 7 ผมจะจับถ้าชุด 7 ผมจะจับ 8 7 3 7 4 7 ผมจะจับอยู่ 3 คู่นี้เนี่ย 3 ตัวนี้ท่านไปเทียบตามตารางดูเอาก็ได้แล้วกันนะ ถ้าเลือก 7 บนก็จะเป็น 4 7 3 7 4 7 8 7 ประมาณนี้เนี่ยแต่ผมชอบชุดนี้มากกว่าครับเผื่อท่านไม่ชอบชุดนี้ไปชอบอีกอันนึงก็ได้นะครับแต่ผมตัดสินใจผมชอบชุดนี้ครับลองตัดสินใจดูครับเจอที่วันจันทร์หน้าครับสำหรับนิเคอิบ่ายครับขอให้สถิตินั้นยังเดินต่อไปครับ